สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ แล้วช่วงนี้ผมก็ทำการบ้านประเมินพื้นฐานตัวไหนที่แพงผมก็แบ่งขายนะเนื่องด้วยผมมองว่า เศรษฐกิจมันโดนฉุดรั้งนะครับด้วยสงครามนะครับด้วยวิกฤตโควิด ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ผมก็มองว่ามันมันน่าจะเลวร้ายนะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะ ชะงักได้เศรษฐกิจต่างๆจนล่าสุดผมมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้อง หยุดหยุดซื้อเพิ่มนะครับขึ้นมาก็แบ่งขายถึงเงินสดสักสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังถือหุ้นอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เอาว่า จากที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเต็มพอร์ตไม่มีเงินสดเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็เก็บเงินสดไว้บ้างนะครับไว้ช้อนไว้ซื้อเวลามันผันผวนนะครับ เพราะว่า วิกฤตนะครับมันจะเกิด ตอนที่เราไม่รู้ตัวนะครับถ้าเรารู้ตัวเราก็ไม่ใช่วิกฤตครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับผมก็ไม่ไม่ประมาทนะผมว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ดูพื้นฐานในหุ้นแต่ละตัว ครับ ตัวไหนแพงก็แบ่งขายตัวไหนยังถูกอยู่ก็ถือรับปันผลนะครับ ตัวไหนไม่มีปันผลเราก็ไม่ไม่ซื้อนะครับงบขาดทุนเราก็ไม่ซื้อ นะครับช่วงนี้ผมกลยุทธ์ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาตอบคำถามนะครับถึง คิวของ สมาชิก วี ไอ พี ของเรานะครับถามถึง SFT นะครับกับ ซี พี เอ เอ็น อี แอล นะครับสองตัวนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูด SFT ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไป SFT นะครับก็ขอฝากธุรกิจประกันภัย นะครับประกันชีวิตประกันภัยรถพรบต่างๆนะครับท่านใดต้องการ ที่จะ ทำประกันนะครับก็ทัก นะครับหรือ add ไลน์กันเข้ามานะครับ โอเคนะครับมาดู SFT นะครับ เบื้องต้นผมก็เข้าไปดูในข้อมูลเซ็ตนะครับแล้วก็ ราคาวันนี้นะครับห้าบาทเจ็ดสิบ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนา ครับ จากนั้นผมก็ ไปดูหัวข้อต่างๆนะครับไล่ต่างไล่ตั้งแต่หัวข้อข่าว ก็ดู ผลดำเนินงานนะครับ พอดูผลดำเนินงานปุ๊บนะครับสิ่งที่เราเจอก็คืองบ นะครับกำไรต่อหุ้นต่างๆที่มันปรากฏออกมานะครับ ปีหกสามกำไรต่อหุ้นยี่สิบเจ็ดตังค์ พอมาปีหกสี่ปีนี้นะครับปีที่ผ่านมาล่าสุด ก็ทำได้ดีนะในช่วงโควิดนะครับก็ เหลือยี่สิบห้าตังค์ลดลงเล็กน้อยนะครับ พอเราเจอแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่ผมประเมินนะครับนี่คือจุดแรกที่ผมเจอนะครับผมก็จะประเมินเลยนะครับคูณด้วย พี อี สิบเท่าก่อนนะครับก็คือได้พื้นฐานที่สองบาทห้าสิบ นะครับสองบาทห้าสิบ จากนั้นนะครับผมก็ไปดูต่อ นะครับไปดู ratio นะครับ พี อี ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเท่า นะครับ ปันผลก็ประมาณเฉียดๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Price per book สามจุดสองแปด นะครับ Market Cap สองพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะประเมินคร่าวๆได้ว่า ราคา ห้า บาทเนี่ยมันอาจจะสูงไปสักหน่อยนะครับ สูงไปสักหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องไปดูต่อนะครับ ว่าเป็นธุรกิจทำอะไรนะครับ น่าสนใจหรือเปล่า ในมุมมองของโมเดลธุรกิจนะครับ ทีนี้พอผมไปดูโมเดลธุรกิจนะครับ ผมก็ขอดูเป็นภาษาไทยนะครับ ดูภาษาไทยสักหน่อยนะครับ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับ ระบบการพิมพ์ฉลากฟิล์มหดรัดรูปนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ก็เป็นฟิล์มนะครับหดรัดรูปก็คือน่าจะเป็นฉลากผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับพอผมเห็นธุรกิจโมเดลธุรกิจแล้วผมโอ้ยมัน มันโอเคนะครับ ผมก็ขยับทันทีนะครับ ขยับ พี อี ที่ผมให้สิบเท่านะครับ ผมมองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันมันมันไปได้ทุกผลิตภัณฑ์นะครับ ไปได้หลากหลาย ผมอาจจะให้ พี อี สัก ยี่สิบ เท่านะครับ เนื่องด้วยโมเดลธุรกิจน่าสนใจนะครับ เมื่อกี้เราเจอกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าคูณด้วย พี อี ยี่สิบ เท่าเลยนะครับ ผมก็จะได้พื้นฐานที่ ห้า บาท นะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ พื้นฐานผมขยับขึ้นมาที่ ห้า บาทแล้ว นะครับ นี่คือวิธีวิธีการประเมิน มูลค่าหุ้นนะครับ ผมก็จะ เจอข่าวดีผมก็จะบวกนะครับ เจอข่าวร้ายผมก็จะลดนะครับ อาจจะแรกเราเจอข้อมูลนะครับ เราก็ตั้งต้นก่อน อพอ เจอข้อมูลที่ดีโมเดลธุรกิจที่ดีนะครับ มันก็จะบวกนะครับ อันนี้คือแล้วแล้วแต่ท่านนะ ถ้าท่านมองบวกท่านก็ปรับบวก ถ้าท่านมองว่ามันลบท่านก็ปรับลบนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมองไม่เหมือนกัน อันนี้คือเอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างนะครับ มุมมองผมแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมมาดูงบ นะครับ สิ่งที่ผมดูก็คือ Market Cap Market Cap สองพันสี่ สินทรัพย์ เก้าร้อย เองนะครับ เพราะถามว่าราคานี้แพงไหม ก็ถือว่าแพงนะครับ อันนี้คือแพง เพราะพื้นฐานเราอยู่ที่ ห้า บาท นะครับ จากกำไรต่อหุ้นปีล่าสุดนะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเขาทำได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรดี นั้น พี อี ยี่สิบ เท่าเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราให้ค่าอะไรต่างๆ เราต้องดูนะครับ เออแต่แต่ถ้าสมมุติกำไรสุทธิตรงนี้นะครับ ต่ำสิบเนี่ย ผมก็อาจจะลดลงมาเหลือสัก พี อี สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ มันก็บวกลบ พี อี ได้ มันก็เป็นการประเมินนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ประเมินได้ไม่เท่ากัน เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ท่านต้องพยายาม เรียกว่า สังเกตนะครับว่าเราจะ พอประเมิน ดีไม่ดียังไงนะครับ อันนี้คือแต่ละคนจะมองต่างกันนะครับ เราก็ฝึกฝึกประเมินบ่อยๆนะครับ พอเราฝึกประเมินบ่อยๆปุ๊บสักวันหนึ่งเราก็จะแม่นขึ้นครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ผมมองว่ามันก็ห้าบาทห้าสิบเนี่ยถือว่า ค่อนข้างแพงนะครับ เทียบกับปันผล นะครับ เทียบกับปันผล แต่ทีนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมดูก็คือส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ งบดุล เมื่อกี้เราดู Market Cap มองว่าแพง ต่อไปดูงบดุลนะครับ งบดุลปี หกสอง ส่วนผู้ถือหุ้น สองร้อย นะครับ สองร้อยยี่สิบแปด ล้าน พอมาปี หกสาม หกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน พอมาปี หกสี่ เจ็ดร้อย ล้าน สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ บรรทัดนี้ครับ เราเห็นอะไรครับ มันเติบโต นะครับ มันเติบโต เพราะฉะนั้นพอเห็นมันเติบโตปุ๊บ เฮ้ย นะครับ เราก็จะเฮ้ยขึ้นมาทันทีว่า อ๋อ แสดงว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่เติบโต ถูกไหมครับ สินทรัพย์จาก สี่ร้อย ขึ้นไป แปดร้อย จาก แปดร้อย ขึ้นไป เก้าร้อย ถูกไหมครับ แล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นก็คือทุนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ถามว่า เอ้ย มันก็ ถ้ามันไปอย่างนี้นะครับ เพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ เราก็จะเห็นเทรนด์ถูกไหมครับ เพราะราคา ห้าบาทห้าสิบ เนี่ย อีกสัก สองสาม ปีข้างหน้าอาจจะไม่แพงก็ได้ ถูกไหมครับ สุดท้ายแล้ว Market Cap กับสินทรัพย์ สินทรัพย์ต้องไล่ Market Cap ถูกไหมครับ ก็ตามทัน เพราะฉะนั้น ถามว่า เฮ้ย ราคานี้ก็ ในอนาคตถ้ามันยังคงรักษาการเติบโตไปได้เนี่ย ผมมองว่ามันก็ ก็ราคานี้ก็โอเคนะครับ ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ไปดูรายได้ครับ รายได้เขา ห้าร้อย ล้าน หกร้อย ล้าน เจ็ดร้อย ล้านนะครับ ยังคงเพิ่มขึ้น อ่า นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าราคานี้ก็ถือว่า ถ้าเราเทียบปัจจุบันนี้ผมมองว่ามันแพงถูกไหมครับ แต่ถ้าอีกสักสองปีหรือสามปีข้างหน้าเนี่ย นะครับ สินทรัพย์ต่างๆก็จะตามทันนะครับ ตาม Market Cap ทัน เพราะฉะนั้นราคานี้ก็อาจจะไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้พื้นฐานณปัจจุบันเอาเป็นว่า ห้า บาท นะครับ แต่แถว ห้า บาท นี่ก็คือสิ่งที่ผมมองนะครับ หรือถ้าเราพอใจปันผล นะครับ เราก็ซื้อได้ แต่ในที่นี้นะครับ ปันผลก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ห้าบาทห้าสิบ เนี่ยนะครับ ถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ แต่ว่าอาจจะซื้อเล็กน้อยถูกไหมครับ ซื้อหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยไปจัดเต็มแต่แถว ห้า บาท หรือต่ำกว่า ห้า บาท ถูกไหมครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมประเมิน นะครับของหุ้นตัวนี้ ถัดจากนั้นนะครับ ผมก็ไปดู free float นะครับ free float เองแค่ โอ้โห ลดลงมาอีกนะครับ จาก ยี่สิบเก้า ลงมาเหลือ ยี่สิบสาม เพราะรายย่อยถืออยู่น้อยนะครับ แล้วก็มีเจ้าใหญ่ถืออยู่เยอะ ถูกไหมครับ รายย่อยถือน้อย เพราะหุ้นตรงนี้ก็ถือว่า โอ้โห ยิ่งดีขึ้นอีกนะครับ สนับสนุน นะครับ พี อี ที่ ยี่สิบ เท่า ก็ ถือว่าเหมาะสมครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับฉลากฟิล์มหด นะครับมีสองประเภท ก็คือการพิมพ์ พิมพ์กราเวียนะครับและระบบพิมพ์ดิจิตอลนะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆมีแม่พิมพ์นะครับฟิล์มยืด ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะครับดูจากกำไรแล้วก็ถือว่าโอเค กำไรสุทธิเขาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ หนี้สินเนี่ยสั้นไม่ค่อยมีครับ แล้วก็มีกำไรสะสม ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ รายได้นะครับรายได้คงเพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนเองก็เพิ่มตามนะ นะครับแต่รวมๆแล้วก็ยังโอเคนะครับ ยังโอเค เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับ ผมมองไว้ถึงห้าบาทนะครับเลวร้ายสุดก็ สองบาทห้าสิบ ครับสองบาทห้าสิบนี่เลวร้ายสุดหรือไม่ก็สามบาทถูกไหมครับนี่คือจุดที่เลวร้ายที่สุดแต่ผมมองว่าถ้ามันรักษากำไรต่อหุ้นไปได้ยี่สิบกว่าตังค์ไปทุกๆทุกๆปีนะครับ มันก็หรือจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับผมมองว่า บางครั้ง ราคาแถวๆนี้อาจจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับถ้าเราถ้าเราเทียบกับหุ้นหลายๆตัวที่กำไรนะครับต่อหุ้นที่ยี่สิบห้าตังค์เนี่ย นะครับบางตัวก็อาจจะขึ้นไปถึงสิบบาทสิบกว่าบาทก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เอาเป็นว่าตั้งรับแถวห้าบาท นะครับนี่คือ สำหรับผมผมมองงี้นะครับ ทีนี้ไปดูกราฟครับ ถ้าเราดูกราฟนะครับ indicator เราจะเห็นนะครับก็เป็นขาขึ้นลงไปถึงถึงแปดบาทนะครับ และจากหลังจากนั้นก็เป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเทรนตรงนี้ก็ยังเป็นขาลงนะ นะครับยังคงเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองไว้ว่า โซนซื้อนะครับแถวๆห้าบาทลงมาเนี่ยครับเป็นจุดที่ ที่ ลงมาก็ต้องซื้อนะครับ ลงมาต้องซื้อ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่างบกำไรมันยังคงเติบโตนะครับ บรรทัดนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะโตโตโตขึ้นไปนะครับแล้วไปบรรจบกับ Market Cap เองนะครับ นะครับสรุปก็คือว่าราคานี้ณปัจจุบันนะเทียบณปัจจุบันนี้ยังยังคงแพงนะครับมองนี้นะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้ามองว่าอันนี้เขาสักสองปีสามปีเนี่ยผมมองว่ามันก็ มันก็จะคุ้มเพราะว่ามันเติบโตนะครับ เพิ่มขึ้นของรายได้นะครับ แล้วก็ กำไรสะสมต่างๆนะครับ หรือไม่ถ้ามันลงมาเราค่อยๆทยอยสะสมนะครับ จนกว่าปันผล นะครับได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับมันถึง มันค่อยจัดเต็มนะครับตรงนั้น แต่ถามว่าณตอนนี้ก็ซื้อได้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งจัดเต็ม ครับแล้วก็ มูลค่าทางบัญชีก็ประมาณบาทกว่าๆสองบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าหุ้นตัวนี้นะครับ ตั้งรับที่ห้าบาทลงมา ครับ หรือใครจะเข้าแถวๆนี้ก็ อย่าเข้าเยอะนะครับเข้านิดหน่อย ค่อยไปจัดเต็มแถวๆห้าบาทลงมา ครับ โอเคครับนี่ก็คือ หุ้น SFT นะครับเป็นตัวแรกนะครับในรอบหลายวันนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ